อ๋อสยามสินใช่ไหม 500เอาผมไม่ได้ครับแม่
มีมือมาด้วยนะ
เดี๋ยวหักคิว
มันต้องมีผ่านด่านศุลกากรก่อนเนี่ย
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
เอาผ่านด่านก่อนครับ
ครับ
ไม่งั้นสินค้าไม่เข้าแน่นอน เดี๋ยวขอบคุณทุกคนนะครับเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตร้องเพลงนี้ครับมอบให้กับแม่เจ้าภาพเนาะแม่นาคครับแม่นาคไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะ แม่นาคครับแม่ของ พี่นาค
แม่ของนาค
แม่ของนาค
ครับผม
ฮะ อ๋อแม่ของนาคทุกคนครับผม นะเดี๋ยวขอมอบเพลงนี้ครับเดี๋ยวแม่ครับอันนี้เพลงนี้ขออนุญาตใช้เป็นที่แข่งครับ แม่มีพระคุณในหัว โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใครไหนที่วันนี้ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง แม่มีน้ำใจใหญ่เกินนาที เปี่ยมพลังด้วยความหวังดี หวังเป็น ทุกภัยไหนจะมาต้อง สวงแม่กันขอ ทุกภัยนี้ให้ แผ่นดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทร ยังมีฝั่งกักขังคงคา อ่านพระคุณแม่ ประดุจดังห่วงเวหาไม่มีขอบฟ้า เขตสวรรค์กำเนิดจากแม่ แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพของจน นุ่มนานเมื่อ คุณ ของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รั แม่ต้อง กตัญญู เหตุผลที่ไม่ค่อยชอบร้องเพลงเร็วกว่าเพลงช้าก็อย่างนี้แหละครับ ขอมอบให้กับแม่ๆทุกๆคนนะครับหน้าเวที แล้วก็ผ่านทางไลฟ์สดนะครับ รวมไปถึงทุกๆคน คือพระพรหมผู้ทำพระคุณ เสมือนร่มโพงามทน งดงาม คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้อง กตัญญู ขอบคุณมากครับ คำตอบของชีวิตโอ้เพลงได้เลยนะแม่เมื่อกี้ ครับ เพลงได้เลยครับใบตองรองน้ำตา ใบตองรองน้ำตานี่ร้องยังไงนะจำไม่ได้นะ จะเอาใบตองไปลองน้ำตา ของน้องสบาที่จากมาหน้าไปนา หลายปีแล้วนะที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้านจำได้ก่อน พี่ห่วงจอมขวัญน้องนั้นจะรู้บ้างไหม เอาใบตองไปลองน้ำตา จำไม่ได้แล้วแม่จำไม่ได้ ครับ นะ ชอบใจชอบใจ ผู้ชายเจอว่าเอามาพี่เอาลองดิลองก็หน่อยมาจีบเธอได้ไหม คุณแม่ ใบตองให้ลองน้ำตาลนิดเดียวพอนะแม่นะเพราะจำได้นิดเดียวจริงครับ ใจสารภาพ1,000แม่แต่ละเพลงนี่
เอาอะไรก่อนดี
ฮะ
เอาอะไรก่อนดี
อันนี้ครับเอาไปว่าเป็นยุติธรรม ผมไม่ได้เกี่ยวเงินนะครับเพลงไหนเยอะกว่าก็ร้องเพลงนั้นแหละครับ
โอ้ย